ท่านผู้ชม อุ้ย ท่านผู้ชมครับ เลขโผล่ตรงกล้วยครับ ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชม ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผม ก็วันนี้มากับน้องไก่เช่นเคยครับเตรียมของไหว้ เต็มรถเลยนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับแม่ แม่ FC นะครับผมแม่สมบูรณ์เนาะ ให้ผมมาตามต่อโค้งสุดท้ายแต่บังเอิญนะครับผมอยู่อุบลนะครับก็เลยไม่ได้มานะท่านผู้ชมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ได้ซื้อของไหว้นะครับตามที่สัญญาไว้นะครับผมก็ เยอะแยะเลยวันนี้เดี๋ยวค่อยไป จัดใส่ถาดอะไรให้ถวายให้เจ้าแม่นะครับผม ก็เลขเข้านะท่านผู้ชมมาเลี้ยงนะครับผลไม้ ขนม น้ำแดงอะไรต่างๆนะครับผมก็เข้า3ตัวเลยท่านผู้ชม3ตัวตรงเลยขนลุกพูดแล้วขนลุกนะครับ ตรงที่ผมลูบแป้งนะครับเลขเข้าตรงที่ผมลูบแป้งนะ879ท่านผู้ชม879แต่ไปแบบตอสเนาะ ไปแบบออกตอสอะท่านผู้ชม แบบ3ตัวตรงท่านผู้ชม มี FC ได้นะครับ3ตัวตรงอยู่นะครับผมก็ได้ร่วมทำบุญมาแล้วนะครับผมก็ซื้อของไหว้อะไรต่างๆผมก็ซื้อมาจาก อุบลเลยนะครับผมอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ มากับน้องไก่นะครับผมเดี๋ยวจะมาตามต่อตอนกลางคืนให้นะครับผม มาลูบแป้งตอนกลางคืนนะครับวันนี้มาตอนกลางวันเดี๋ยวขอจุดเลขธูปให้ แม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ FC ที่ได้ร่วมทำบุญนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับแล้วก็ เตรียมของไหว้อะไรต่างๆครับไปครับผม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูบริเวณข้างในก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะคือ <laughs> เนี่ยผมก็เอาซาเล้งเข้ามาจอดข้างในนี้นะครับเพราะว่ามันแดดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนนะ น้องไก่ปูตากแดดนี่ เดี๋ยววันนี้ขอ ปูตรงนี้ปูเสือตรงนี้นะครับผม เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะครับ แดดร้อนนะครับวันนี้ดู ยม โอ้โหเต็มๆนะ แดดค่อนข้างจะร้อนนะครับวันนี้ โอ้ท้องฟ้าสวยมากท่านผู้ชมดู ท้องฟ้าสวยมาก เนี่ย <laughs> คือผมไม่ได้มาตามโค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็เลยให้น้องน้ำมาแทนนะท่านผู้ชม ก็น่าจะเข้าอยู่นะเนี่ย อะไรเนี่ย47อะไรเนี่ยท่านผู้ชม47 478ไหมเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะ ไม่ดูแล้วกล้องไม่โฟกัสเนี่ย โฟกัสแหละ น่าจะ478นะครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็ไปเข้า78นะ โอเคโอ้ งวดนี้ให้แม่ให้ทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพามาดู ตรงไหนเนาะท่านผู้ชม จำไม่ได้แล้วผมรูปตรงไหนเนาะทีนี้ โอ้ท่านผู้ชมน่าจะตรงนี้นะ แต่หายไปแล้วอะ น่าจะมี ทีมงานหรือว่าชาวบ้านนะครับ มารูปซ้ำแล้วนะ แต่ว่า3ตัวเต็มๆครับ879นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวน้องไก่ก็นู่น เตรียมของไหว้มาครับ ท่านผู้ชมนี่มี FC นะครับ ถวายตังด้วยนะครับผม ก็ตามนั้นครับแต่สวยมากครับ ใส่ชุดสีทองนะเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผมให้โชคให้ลาภปังๆ3ตัวแตกเลย นะครับ หูลมเจ้าแม่ขาดแล้วน่าจะลมแรงนะครับฝนตกลมน่าค่อนข้างจะแรงคือเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่า อันเนี้ยเป็นคือมันตากแดดอะท่านผู้ชมพอตากแดดทีนี้มันก็จะกรอบ นะแต่ตากแดดนานๆเนี้ยมันก็จะกรอบ พอลมมาหน่อยก็จะขาดแบบนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ขาดมากนะท่านผู้ชม <laughs> น้องไก่เตรียมอุปกรณ์อยู่ครับผม นี่ชุดเจ้าแม่นะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมมาตู้เสื้อผ้านี่ขยับนะท่านผู้ชมนะ ก็ได้ของไหว้เยอะเลยวันนี้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวจะได้ ตั้งกล้องฝั่งนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าแดดแรงนะครับผม มุมนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะได้ขยับโต๊ะมาตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า นั่งตรงนี้เนาะท่านผู้ชม แดดค่อนข้างจะแรงกลัวกล้อง drop ด้วยท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรา มาจัดเตรียมนะครับเดี๋ยวผมเตรียมของไหว้อะไรต่างๆเดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้เลยไปครับท่านผู้ชม ครับผมก็สวัสดี FC อีกรอบนะครับผมวันนี้เดี๋ยวตั้งกล้องฝั่งนี้เนาะพอดีครับเนี่ยตะวันอยู่ฝั่งนี้ท่านผู้ชมดีนะที่มีร่มนะนิดหน่อยแต่ก็น่าจะร้อนเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับได้ผลไม้ เยอะแยะเลยท่านผู้ชม มีมะพร้าวด้วยนะครับ2ลูก ครับผมก็มี FC นะครับบอกว่า อยากให้เอามะพร้าวนะครับมาไหว้เจ้าแม่ด้วยนะครับ2ลูก นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับผมเดี๋ยวผมจะเฉาะ นะเฉาะมะพร้าวก่อน แล้วให้น้องไก่จัดใส่ถาดตรงนี้ นะครับ อากาศวันนี้สุดๆครับ ร้อน <laughs> ร้อนมากครับ เหงื่อเนี่ยเริ่มเปียกแล้ว <laughs> เริ่มเปียกแล้ว สาธุเด้อเจ้าแม่ น้องไก่บอกว่าเอาหลอดมาใส่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเฉาะตรงนี้นะครับ ใช่ ได้สับปะรดได้กล้วยได้แอปเปิลนะครับวันนี้ เอามือออกก่อน <laughs> มันสิถือกมือ <laughs> นั่น เด้งเข้าตาแล้วท่านผู้ชม น้องไก่ เด้งเข้าตาแล้วบัดนี้ อืม วันนี้ เยอะแยะเลยครับของไหว้วันนี้ครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับผมขออนุโมทนาสาธุนะครับผม แม่ให้เข้าจริงๆครับ3ตัว โอ้ยแบบขนลุกอ่ะท่านผู้ชมวันนั้นน่ะ หน้าใบหน้าเจ้าแม่โผล่ตรงที่ผมลูบแป้งด้วยนะพอดีผมย้อนกลับมาถ่ายท่านผู้ชม ใบหน้าท่านโผล่ด้วย นะครับ ไก่ มีขนมหวานด้วยนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้ มีองุ่นด้วยนะครับ ให้เจ้าแม่นะ อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ เหงื่อแตกเหงื่อเต็มแล้วตอนนี้ FC ถามว่าผมเอาดอกไม้อะไรมาจุดนะครับ ผมเอาดอกไม้อะไรมาจุดนะ ดอกพุธนะครับดอกพุธ จานใส่ ผมขออนุญาตไว้ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวจุด เลขธูปนะครับให้คุณแม่ FC นะครับผม เดี๋ยวให้เจ้าแม่เลือกแล้วกันนะ โอ้ ร้อนครับ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะที่ผมพูดคำว่าร้อนบ่อยนะแต่ร้อนจริง เดี๋ยวมาตามต่อตอนคืนให้นะครับผม โอเคครับก็จัดเตรียมนะครับของไหว้อะไรเรียบร้อยแล้วผลไม้นะครับ เนี่ยน้องไก่ก็ช่วยนะครับ ขนของมา <laughs> เราต้องให้ค่าขนมน้องไก่ด้วยนะครับเนี่ย กลัวอย่างเดียวกลัวกล้องดับ นะครับ อากาศร้อน มาครับท่านผู้ชม ก็เตรียมของไหว้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาจุดธูปนะครับเนี่ย บอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผมFC ก็ตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะครับ มาครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีมื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel น้องไก่แล้วก็ FC ทุกท่านเลยนะครับที่ได้ร่วมทำบุญซื้อของไหว้ เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเจ้าแม่3ตัวตรงๆเลยเจ้าแม่ ทั้ง2ตัวนะครับทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวเจ้าแม่ให้เข้าอีหลี ลูกหลานมื้อนี้ก็เลยมาเลี้ยงเจ้าแม่ชุดใหญ่เลยบ่ว่าจะเป็นบักพร้าวกล้วย ส้ม สับปะรดองุ่นแก้วมังกร แอปเปิลสาลี่อหย่างต่างๆ ขนมหวานน้ำแดงน้ำเปล่าให้เจ้าแม่มากินให้อิ่มหนำสำราญเด้อ ให้แล้วก็เมตตาลูกหลาน ให้โชคให้ลาภลูกหลาน FC เข้า3ตัวตรงๆอีกเด้อเจ้าแม่เด้องวดวันที่16 ตุลาคม 2568ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานกะ มาถวายของไหว้ ให้เจ้าแม่ได้กินให้อิ่มหนำสำราญ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภ ก็ขอให้เพิ่นได้อีกงวดนี้ลูกหลานสิขอจุดเลขธูป ให้ FC เพิ่น ให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อให้ FC เพิ่นเฮงๆปังๆรวยๆมีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเข้า3ตัวตรงๆปังๆให้ถือรางวัลที่1รางวัลใหญ่ยกช่องได้เลยจ้ะแม่ สาธุ โอเคท่านผู้ชม โอ้ ร้อน สาธุ สาธุ อันนี้เดี๋ยวผมหยิบเองนะครับ สาธุเด้อให้โชคให้ลาภ FC ด้วยจ้ะแม่เด้อ มาแล้วครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจุดไว้เลยนะครับเพราะว่า แดดร้อนนะท่านผู้ชม โอ้ ธูปใกล้จะหมด สาธุ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอปักไว้ ตรงผลไม้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมมาตามต่อให้นะเลขรูปแป้งนะครับผม ไม่ตามต่อไม่ได้ท่านผู้ชมคือ3ตัวตรงๆเลย นะครับตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะรูปแป้งตรงไหนนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยก็รูปไปแล้วเนาะไม่แน่อาจจะรูปที่เดิมนะครับผม เพราะที่ตรงนี้ก็เรียกเข้านะ ทีนี้ คือก็มี FC นะครับบอกว่า ดูไม่เป็นนะครับตรงที่ผมรูปแป้งนะครับดูไม่เป็นก็เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวที่ผมขึ้นตัวเลขนะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกในช่องได้นะครับผมใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็จะดูตามที่ผมเห็นเนี่ยเห็นเป็นตัวไหนก็จะขึ้นเป็นตัวนั้นนะครับผมเพราะบางทีรูปแป้งไปอ่ะมันไม่ชัดนะครับตัวเลขไม่ชัด ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยก็ผมไม่รู้ว่าจะทำไงเนาะในเมื่อเจ้าแม่ให้มาแบบนี้นะครับผมก็ ถ่ายให้เห็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะก็ระหว่างรอเลขธูปนะ ตัวไหนเนาะท่านผู้ชมนี่ ระหว่างรอเลขธูปนะครับเดี๋ยวพาชมบริเวณต่างๆนะครับผมก็ขอบคุณ FC นะครับขอบคุณแม่ๆพ่อๆ FC นะครับที่ ได้ติดตามนะครับแล้วก็ร่วม ซื้อของไหว้นะครับร่วมบุญนะครับซื้อของไหว้ อะไรต่างๆนะครับผมก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวพาเดินดูบริเวณรอบๆครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มร้อนเดี๋ยวจะได้พักกล้องด้วย นะครับโอเคท่านผู้ชมไป ครับท่านผู้ชมครับก็ ระหว่างรอเลขธูปนะครับผม เดี๋ยวพาเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่น้องไก่ โอ้เจ้าแม่ให้เข้าจริงครับ3ตัว นะครับเดี๋ยวพาเดินดูบริเวณรอบๆเพราะว่าตอนคืนผมไม่กล้าเดินดูเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาส่องเดินดูตามบริเวณตรงนี้นะครับผม ผมก็ตอนกลางคืนน่ะผมไม่อยากเดินมาตรงนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันรก นะครับค่อนข้างจะรกเลย นะครับ เพราะตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาขอเท่าไหร่นะ ตอนที่อยู่ข้างล่างนะครับต้นตะเคียนตรงนี้ นะครับ พามาดู เจ้าไม้สวยมากเลยท่านผู้ชม เจ้าแม่สวยมากเลย แดดสุดๆครับวันนี้ น้องไก่ไปดูแล้ว ก็มี FC นะครับมา ขอโชคขอลาภนะครับรูปแป้งนะครับ หลายที่เลย โอ้ตรงนี้ก็เหมือนเป็นเลขควายนะท่านผู้ชมนะ947นะครับ เกือบมา3ตัวนะครับนี่ถ้าเป็นเลข8นะเมื่อกี้นะ ครับก็อันนี้ก็ ฮะเป็นอย่างเนอกแบบนี้ท่านผู้ชม วิ อีกนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมอีกนิดเดียว เดี๋ยวรอให้ไหม้หมดก่อนจะได้ไม่อันนี้ ท่านผู้ชม หุย ท่านผู้ชมครับเลขโผล่ตรงกล้วยครับ นี่ หุย เดี๋ยวอุ้ย 457ครับท่านผู้ชม เลขตรงกล้วยโผล่นะอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย ฮะ สาธุอุ้ยเดี๋ยว โอ้แต่ชัดมากเลยท่านผู้ชม457โอ้สาธุเด้อก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ457ผมไม่รู้ว่าเอามายังไงเนาะนี่ลูกอื่นมีไหมเนี่ย ลูกอื่นมีไหมท่านผู้ชม ลูกอื่นไม่มีนะมีลูกนี้นะครับ457โอ้แต่ชัดมากเลย ชัดเจนเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวลูกอื่นมีไหม ไม่มีนะ โอเค457ครับ เลขกล้วยโผล่ขึ้นมาเลย สาธุเด้อเจ้าแม่เขา3ตัวตรงๆนะเด้อเนาะ สาธุ โอ้ย อ่ะสำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะตรง โอ้ยขนลุกเดี๋ยวโอ้แต่ชัดมากเลยนะดูตรงเนี้ย บอกไง เห็นมีกี่ตัวนี่ ไม่โฟกัสท่านผู้ชมกล้องไม่โฟกัสโฟกัสแหละ ทำไมเห็น2ตัวท่านผู้ชมอุ้ย เดี๋ยวนะ ข้างบนเหมือนเป็นเลข6นะแต่ไม่ค่อยชัดนะครับไม่ชัดเลยแหละ แต่ว่าที่ชัดๆเนี่ย49นะครับ ชัดเจนมาก ข้างบนเนี่ยเหมือนเป็นเลข6นะจางๆนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะ FC เห็นเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับอุ้ย กล้องหลุดโฟกัส นะครับ มันไม่โฟกัส ทำไมไม่โฟกัสไปโฟกัสข้างหลัง ชัดแล้ว ก็ตัวเลขนะครับ เลขธูปนะที่เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผมตอนกลางวันนะจุดให้ FC นะครับผม เห็นชัดๆเนี่ย49นะเหมือน049หรือเปล่านะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะอย่าลืมนะครับผม049หรือว่า046นะครับผมแต่ข้างบนเหมือนเป็นเลข6นะไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไร ก็เหมือนเจ้าแม่จะให้2ตัวหรือเปล่า โอเคท่านผู้ชมตามนั้นนะครับผมก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่16ตุลาคม2568นี้เท่านั้นนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆครับ49หรือ46นะครับผม ตามนั้นครับผม แต่ที่ชัดๆเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย457ตรงนี้เนี่ยผมยังขนลุกไม่หายเลยนะ457นะครับเนี่ยรูปเนี้ย โอเคครับตามนั้นครับผม457อาจจะมา3ตัวนะ โอเคท่านผู้ชมก็ตามนั้นครับรู้สึกว่าโทรศัพท์ร้อนมากเลยตอนนี้นะแดดก็ร้อนนะครับผม เนี่ยบรรยากาศครับผมวันนี้โอ้โหแดดสุดๆครับ ร้อนสุดๆเลยนะครับข้างล่าง โอ้โห แต่สวยมากนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะครับผมก็จะได้ลาเจ้าแม่กลับแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าร้อนจริงๆนะครับผม สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีลูกหลานสิได้ขอตัวลากลับแล้วขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยขอให้ FC เฮงเฮงปังปังได้โชคได้ลาภกับเจ้าแม่ถือรางวัลใหญ่3ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่เด้อให้ FC เพิ่นเฮงๆรวยๆมันๆปังๆสาธุ โอเคครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้ช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนน้องน้ำ channel พ่อท้องแหล่คนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ โอเค เบาไก่ไปเบิ่งอย่างเนาะบัดนี้ โอเคครับท่านผู้ชมก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะ เป็นอย่างเนาะบัดนี้ ไก่เห็นอะไรอยู่ข้างใต้ไม่มี โอเคครับก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับบ่าวไก่สวัสดีครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแพ็กก็ จะลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ